ท่านพี่ ข้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ท่านพี่ด้วยล่ะ
อะไรเหรอแม่นาง
ท่านพี่คอยดูดีๆนะคะ
มันคืออะไรเหรอแม่นางข้าอยากจะรู้จนใจจะขาดดิ้นแล้ว
นี่ไงคะท่านพี่ ถ้าสนใจเกี่ยวกับประกันภัย ประกันรถยนต์ ประกันชีวิต ติดต่อหาข้าได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะ
ได้เลยแม่นาง
สวัสดีครับอาม่าวันนี้เราทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้จะมาแกงส้มไหลบัวนะคะ
แกงส้มไหลบัว
ปลากระพงขาว
ไหลบัวเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ในหนองน้ำนะครับที่เขา
สระบัวไม่ใช่หนองน้ำ
อ๋อ สระบัวนะครับ อืม นี่หน้าอาม่า
Wow.
ตัวจริงเสียงจริง
อันนี้มันอยู่ในสระบัว
อ๋ออยู่ในสระบัว
แล้วเราก็เอามา เอามา ตัดก่อนเดี๋ยวจะล้างให้ดูว่าวิธีการทำใย ใยบัวเนี่ยออกต้องทำยังไง
เราต้องหั่นมาเป็นท่อนๆนี้พอดีคำใช่ไหมครับ อันนี้ใช้เวลาต้มนานไหมครับอันนี้เราเอาไปต้มใช่ไหมฮะหรือว่าเอาไป
แม่
เอาไปแกง
ก็เอาเอาไปแกงส้มอ่ะก็เดี๋ยวล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไป
อ่าเดี๋ยว
ว่าเราจะทำยังไงก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนวิธี
ขั้นตอน
นะมันมีใยมันมีใยเดี๋ยวเรา
คล้ายๆเหมือนใยแมงมุมเนาะ
ใยบัว
อ๋อใยบัว
เดี๋ยวเราต้องดูวิธีการทำใยบัวให้มันออกมาทำยังไง
เส้นมันก็จะเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอามาตัด อ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปดีกว่าเนอะว่าทำยังไง
การล้างไหลบัว เอาเกลือใส่ลงไปก่อน แล้วก็เปิดน้ำ เปิดน้ำ ล้างสักสามน้ำ
วิธีการล้างนะครับ
มันจะมีใยออกมา
Wow.
ใยมันจะออกมา ใยของไหลบัว
เห็นไหมครับใย
Oh my god.
อืมใยเหมือนคล้ายๆใยแมงมุมอะเนาะ ออกมาแล้ว ทำไมต้องใช้ตะเกียบอะฮะ
ล้างแบบไหน ถนัดแบบไหนก็ล้างแบบนั้น อันนี้เราก็จะเอายางมัน เอ้ยไม่ใช่ ใยใยใย
เอาใยมันออก
จะล้างละสามรอบเพราะว่าจะได้ขาวขาว ตอนนี้
วิธีการทำก็ ไม่ง่ายเหมือนกันเนาะ ยุ่งยากนิดนึง เวลาเราไปกินร้านอาหารเขาไม่รู้จะทำแบบแบบเราหรือเปล่า ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราทำทานเองเราก็เน้นเรื่องความสะอาดไว้ก่อน นี่คือครั้งที่สองนะครับ
มันจะมีใยออกมาเนี่ย
นี่คือครั้งที่สอง ต่อไปครั้งที่สาม นี่คือรอบที่สามแล้วนะครับ
ล้างหลายๆครั้งจะจะได้ขาว
ได้สะอาด
ใส่เกลือไปแล้วล้างล้างให้สะอาด ล้างไปล้างมามีใยนิดนึง
อันนี้คือใยไม่มี ไม่มีแล้วขาวสะอาดเลยเห็นไหมครับ สีสันขาวจริงๆเลย
เห็ดฟางด้วย
ใส่เห็ดฟางด้วยนะครับฟาง แล้วก็ใส่เอ่ออะไรอีกครับ
ปลากระพง
ปลากระพงปลากระพงนี่เราก็ต้องแล่ก่อนนะครับแล่แล่แบบแบบในภาพนี้ครับ
เราไปซื้อตลาด
เราเอาไป
เราไปซื้อตลาดเขาแล่ให้มาเสร็จเลยค่ะ
ใช่ครับหรือว่าจะแล่ตามตามภาพที่เราโชว์อยู่ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเชฟส่วนใหญ่เขาว่าแล่กันอย่างนี้ฮะเอาเฉพาะเนื้อนะครับ เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ ส่วนก้างเราก็ไม่เอานะครับไม่เอามาใช้เราจะใช้แต่เนื้อปลากระพงอย่างเดียวครับ นี่คือเห็ดฟาง ไปซื้อที่ตลาดมาช่วงเช้าๆก็จะมีขายนะครับสดๆใหม่ๆ อืมอันนี้ปลาเนื้อปลากระพงสดๆนะครับ ที่เราทำการให้ท่านผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นไงล่ะ
ในตลาดเขามีบริการแล่ ขอดเกล็ดเสร็จแล้วก็ก็แล่
หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่เต็มปากเต็มคำ เรียบร้อยนี่ฮะชิ้นหนาๆเลยครับเห็นไหมครับ สดสดหนาหนาเนื้อเนื้อเน้นเน้นเต็มปากเต็มคำ ทำการแล่เสร็จแล้วนะครับ
ถ้าเล็กเกินไปเดี๋ยวมันจะแหลกเวลาต้ม
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปเลยนะครับ หลังจากนั้น
วิ
โว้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 
ลืมไปเลย มันกระโดดเลย
ความสดใหม่
มีมี มีมี ใส่พริกแกงส้มพริกแกงเผ็ด แล้วก็ผสมด้วย
น้ำมะขามใช่ไหมครับ
ผสมด้วยน้ำพริกแกงใต้ค่ะ
อ๋อน้ำพริกแกงใต้
มันเผ็ดร้อน
มาจากทางภาคใต้เลยนะครับ โอ้โหมาไกลนะเนี่ย
ไม่ใช่คน คนอิสลามเขามาขาย
โอ้อิสลามมาขาย
ไม่ใช่มาจากภาคใต้
อือหือกลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย
ผสม กระชาย
หอม เครื่องสมุนไพร
เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดฟางลงไปหน่อยนึง
เห็ดฟาง ลงมาเลยนี่เห็ดฟางเราก็เก็บมาจากในสวนเลยนะครับท่านผู้ชม
สวนไหนตลาดอะไรนะ
โดนแซวโดนแซว
แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป
ฉุนจริง
เพิ่มความเค็ม
เครื่องเขาแบบเข้มข้นอ่ะท่านผู้ชม คือแบบเข้มข้นมากเลยอ่ะน้ำพริกอ่ะ โอ้โห
อันนี้ขาดไม่ได้
ผงนัวอ่ะใส่ผงนัวนิดนึงสปอนเซอร์เข้าหาได้นะครับอาม่าเขายินดีรับเลยครับเครื่องเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านกรณีพิเศษเลยนะครับ
อายิโนโมโตะ เพิ่มความหวานนิดนึง
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ลงไปนิดนึง
ทีนี้ต้องรอให้มันเดือดใช่ไหมครับ
หายไปไหน
เดี๋ยวดู ใส่ไหลบัวลงไป อร่อยแน่นอนเลยโอ้โหที่เราทำความสะอาดเมื่อสักครู่นี้สามขั้นตอนสามครั้ง กว่าจะได้ไหลบัวมา ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปทำทานที่บ้านเองได้หรือว่าทำประกอบอาชีพในภัตตาคารก็ได้นะครับ ร้านอาหารก็ได้
เพิ่มรสเปรี้ยวด้วยมะขามน้ำมะขามเปียกค่ะ ซื้อมาจากแมคโคร
หาซื้อได้ตามท้องตลาดก็ได้นะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะครับ ทั่วไป
น้ำมะขามเปียกเข้มข้น
คั้นเองไหวไหม
ว้าว ทำเองก็อร่อย
ทำเองก็อร่อยแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานไปนิดนึง
ทุกครั้งเราจะทำอาหารเราต้องทำการชิมหน่อย
Wow.
ชิมทุกครั้งนะครับท่านผู้ชม แล้วรสชาติล่ะ เป็นไง
ไม่ค่อยเปรี้ยว
ไม่ค่อยเปรี้ยวก็ต้องลงน้ำมะขามเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อทำให้รสชาติ ได้เข้มข้น นะครับ แล้วก็ เปรี้ยวนิดนึง
ขึ้นชื่อว่าแกงส้มก็ส้มนิดนึง
ก็ต้องเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงอ่า
Oh my god.
อืม อ่ะใส่เพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตามปริมาณนะครับที่ที่เราเรา ใส่นะครับ กะกะเอา ต้องทำไปก็ชิมไปนิดนึงก็ได้ครับ
Wow.
เพื่อให้รสชาติมันแบบกลมกล่อมนะครับ
เพราะบางคนน่ะก็ชิมไม่เหมือนกัน
ใช่บางคนก็ชอบ
เปรี้ยวบางคนก็ชอบเค็มๆ
รสจัด
Wow.
อ่าบางคนก็ไม่ไม่ไม่จัดอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับในแต่ละ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลาเลย
บุคคล เนื้อปลา
เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือใส่เนื้อปลา
อืม คือใส่ลงไปเฉยๆไม่ต้องคนใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องคน คนน้ำปลาแหลก
คนแล้วก็ปลายุ่ยครับ ใช่ รอไป รอให้มันเดือดเป็นอันเสร็จใช่ไหมครับอย่างนี้
ใช่ อย่างเนี้ย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปนะครับตอนที่สุกแล้วนะครับ อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมครับอาม่า
เสร็จละ
หม้อนี้ตกอยู่ที่ประมาณสองร้อยใช่ไหมครับ
ประมาณเนี้ย
อืมประมาณสองร้อยบาทครับท่านผู้ชม
เพราะเห็ดฟางยี่สิบบาท
ใช่ พริกแกงสิบบาท
ปลาร้อยสามสิบห้า
เห็ดฟางยี่สิบบาท ไหลบัวสี่สิบ
เนื้อปลาล้วนๆแหละ
อืมเน้นเน้นโอ้โหหม้อหนึ่ง ทานได้ทั้งวัดเลยนะ เพราะว่าปลามันโลโลขีดกว่านะครับท่านผู้ชม
เนี่ยเราใส่เห็ดฟางหรือจะ ใส่ชะอมทอดไข่ก็ได้นะคะ เป็นผักรวมค่ะ
อืม
จะถ่ายไหมชะอม
อืม
เดี๋ยวถ่ายชะอมมะ
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายชะอมทอดให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่ครับหม้อนี้โอ้โหได้หม้อเบ้อเร่อเลย โอเคครับเดี๋ยวทอดชะอมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
นิดนึงเผื่อเพิ่มรสนะคะ
ใส่น้ำปลานิดนึง ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับ
แล้วก็ตีไข่
Wow.
อืม กระทะมันทำให้ร้อน
แล้วเราก็ใส่ชะอม
ดูก่อนนะครับว่าเตาร้อนยัง ไฟนี้ต้องแรงนิดนึงวิธีการตักโ
Wow.
โอ้โห ลากเขาเรียกว่าอะไรนะไหลบัว
สายบัว
สายบัว
ไหล
ไหล
เหรอ
ไหลบัว ไหลบัวนี่ทำมาจากอะไรครับ
ไม่เหมือนสายบัวใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่รากบัวใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ก็อยู่ในบัวเหมือนกันแหละทีนี้มันอยู่ใต้น้ำไง
ใต้น้ำ
อ๋อ
ไหลบัวเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำ
ก็เลยเป็นหลายบัว เลยไม่ใช่สายบัว
เห็นกันชัดๆเลยเน้นๆเนื้อปลาเน้นๆชัดๆ
อืม ช้อนกลาง
พิธีกรเขาจะชิมให้ให้ดูนะครับว่าแล้วรสชาติเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นแกงส้ม
อ่ะ
ไหลบัวอันนี้ก็จะเป็น
ชะอม
ชะอมไข่ นะครับ วิธีการชิมก็ ชิมอะไรก่อน
อันนี้ก็คือปลาสลิด
อืมก็ตัก
แก้ม แก้มแก้มกับ
ก็ตัก คู่ทานกับข้าวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทานเปล่าๆรสชาติมันจะจัดนิดนึง
อืม กินน้ำก่อน
อืมจริงๆแล้วเขาต้องชิมคู่กับนี่นะครับ
อ๋อเหรอ
เนี่ย นี่มันจะได้เข้ากัน
โอเค
เอานะครับ
อันนี้ปลาสลิดทอด
เป็นไงครับลองลองชิมน้ำมันก่อน
อันนี้ให้เขาดูเฉย
ชิมน้ำเป็นไงมั่ง
อืม
ๆอันนี้
เปรี้ยวดีค่ะ
เป็นไงมั่ง
เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด
เป็นไงมั่ง
เปรี้ยวเผ็ด
หรือทำสายตา
แล้วไม่หอมเลยเหรอ
อร่อย
เรียก
เปรี้ยวเผ็ดหอมไหมหอมกลิ่น
หอม
เครื่องสมุนไพรอะไรไหม
หอม
ตาย
กระชาย
กระชาย
อืม อะไรนะคะอ่ะป้อนก่อนป้อน
อ่าอันนี้
เอฟซี
อ่ะ
อ้าม
อ้าม
อ้ามเดี๋ยวจะบอกรสชาติ
แกงส้ม
อืมโอเค
นะ
กินกับปลาสลิด
อยู่ด้วยกันหมดเลย
อ่าอยู่ด้วยกันหมดเลยเอาละครับ อันนี้
อืม
อืมเป็นไง เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เนื้อปลาสด ไหลไหลบัวมันมีความ ออก เป็นยองใย ค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ เผ็ด เปรี้ยว
เปรี้ยวด้วย
ค่ะ
โหสะใจไหม
ตุ๊กตาเชื่อว่า เอฟ ซี อยากเห็นพี่หมีมั่ง
โห
หมีเอาจานใหม่ไหม
ไม่อะอาจารย์เนี้ยแหละชิมเลย
โอเค มา
ชิมเลยอ้าว
โอ้ยมีปลาด้วยนะคะเนี่ย
ปลาอ่าใช่ใช่เดี๋ยวผม ชิมรสชาติก่อน
ค่ะ
ว่ารสชาติเป็นไงอ่ะ
อือฮึ
อยากชิมน้ำมันก่อนนะ
อือฮึ
อืม
กินเข้าไปแล้ว
อืมเปรี้ยว เปรี้ยวสะใจมาก
ค่ะ
คือผมชอบชอบทานเปรี้ยวอ่ะ
โอเค
อืมอันนี้อันนี้อันนี้
อ้า
เดี๋ยว
วจะอมไข่
ชิม original อย่างนะ
อืม อร่อยมาก
อืออร่อยอร่อยอร่อย
หอม
อร่อยจริง
ค่ะ
นกบินว่อนเลยอ่ะ อันนี้
ไหลบัวเห็ดนะเห็ด
อะไร อ่ะ
ไหลบัว
อ่ะเห็ดด้วยเห็ดด้วย
เห็ด ค่ะ
โอ้เห็ดนี่ก็เดี๋ยวนะครับจริงๆแล้วตักเห็ดโตๆให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย
อ่าเห็ดอ่าเห็ดฟาง
สด อ่าเห็ดฟางจริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หาซื้อยาก
ค่ะ มันแซ่บอีหลีเนาะ
สุดยอดเลย
อืม ปลาคะ
ปลาปลา
ปลาปลา
นี่นี่นี่
อ๋อปลานี้เหรอ
นี่นี่ปลา
โอเคปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาราคาเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวเราจะมาสรุปราคาให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟัง
ค่ะ
ปลาร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ไหลบัวก็สี่สิบบาท
ค่ะ
แกงส้ม
แกงส้ม
น้ำพริกแกงสิบบาท
น้ำพริกแกงสิบบาทแล้วก็ อะไรนะ มีอะไรอีก
เห็ด
เห็ดฟาง
เห็ดฟางยี่สิบบาท
ยี่สิบ อืม
อืมทั้งหมดรวม
สองร้อยห้าบาท
อ๋อสองร้อยห้าบาท
ไม่ได้ไม่ได้ถ้วยนี้ได้หม้อนึง
ได้หม้อหนึ่งเออใช่ใช่
ที่พกมาถ้วยหนึ่งเฉยๆอ่ะพี่ลองชิมปลาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ใช่
ปลาไหนปลาไหนก็ได้
ปลา เนี่ยเหรอ ปลาอันนี้คือปลาสลิดปลาสลิด
อาม่าบอกว่าปลาปลา
คนที่ชอบไปกินชอบกินอร่อยๆและประหยัด
อ่า
ใช่อันนี้เอาไปทอดได้นี่อร่อยเลยนี่
อ้าว
นี่มือผมล้างแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
สลิดตัวโตๆหอม
อร่อยอร่อย เข้ากันเข้ากันหมดเลย
อืม แล้วปลาสดเนี่ยค่ะ
ปลาสดนี่ก็อร่อยมาก
ชิม
อืมเดี๋ยวชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่เนื้อมันจะ
ใช่
เต่งๆเลย
มองไปเลยสองร้อยบาทเอง
ใช่ใช่อืม
ทานได้แบบ สะใจ
อือหือ
อ่ะเนาะ
สดสดมากๆอร่อยมากๆอือหือ
ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไว้ต้องต้องกินอีกสักชามหนึ่ง เนี่ยดูดิท่านผู้ชมแล้วแล้วมันไม่มีกระดูกอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เพราะว่าเราหั่นแล่เป็นเนื้อแบบเน้นๆอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยดูดิ
อืม
อืม อร่อยเต็มคำเลย
พี่หมีจะทำให้พวกเราน้ำลายไหลไปกันใหญ่แล้วนะคะ
แล้วสี่ทุ่มทำไงเนี่ยท่านผู้ชมโทษทีนะครับที่ท่านผู้ชมอยู่อยู่นอนดึกสี่ทุ่มอร่อยมากๆเลย
อ่า เดี๋ยวเราจะไป
ครับสำหรับคลิปนี้
จัดการ
ได้
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีมากๆเลยค่ะ
ก็จะสอนวิธีการแล่เนื้อปลาสลิดนะครับ
ไม่ใช่เวลา เวลาจะกินกับแกงส้มอ่ะ
อ๋อต้องมีปลาสลิด
แล้วปลาสลิดอะไปต้องทอดครั้งหนึ่งก่อน พอจะกินอีกทีเราต้องมาแล่แล้วทอดแล้วมันจะกรอบหอม แล้วเอากระดูกแข็งๆออก
เพื่อที่มันจะไม่เป็นเสี้ยนหนามเราเนี่ยครับนี่แบบนี้
แบบนี้แล่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้
ไม่เป็นเสี้ยนหนาม
อืม
ที่แทงใจ
กินแทนเหงือกเราเนี่ย
อ๋อที่แทงเหงือก
ใช่ น่าทานไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหขอโทษด้วยนะครับอยู่กันสี่ทุ่มใช่ไหมโอ้โห หิวขึ้นมาเลยนะเนี่ยทานกับแกงส้ม
ก็เปิด
อร่อยเลย
ดูคลิปย้อนหลังของอาม่าได้ค่ะ หนังสือลับๆของอาม่า
โอ้โหวันนี้มีเมนูเยอะแยะเลยเอ๊ะใครเนี่ยมาอยู่ช่องนี้
จ้าเอ๋
อีกแล้ว อร่อยไหมเนี่ย น้ำหนักขึ้นยัง
ยัง
อ๋อยังใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาให้อ้วนเลย เอาให้อ้วนเป็นหมูตอนเลย
ก่อนจะทอดต้องแล่ก่อน
อืม
ครั้งทอดครั้งหนึ่งครั้งแรกแล้วก็ต้องทอดครั้งที่สอง
อืม
หอมมากเลยค่ะกลิ่นปลาสลิดมันจะมีเอกลักษณ์ของมันนะเนาะ
ใช่เย้ายวนเลยใช่ไหม
ใช่ เย้ายวนรันจวนใจ
อืม อืมวิธีการแล่
แล่ปลา
แล่
แล่ปลา
แล่ปลาแบบนั้นแล้วก็จะได้แบบนี้
แล่ปลาสลิด อืม ต้องแล่แล่แบบให้ได้แบบนี้นะครับ ตั้งใจดูนะครับ
ตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจทำนะคะ
ใช่ จะได้เอาไปทำทานที่บ้านหรือว่าประกอบอาชีพได้นะครับไม่ว่ากัน
ใช่
ปลาสลิดทอดกรอบอะไรเงี้ย อืมแล่มาเป็นอย่างนี้ กรอบๆอร่อยอร่อยนะจริงๆแล้วถ้าเกิดทอดอืม
หอมหอมใช่หอมหอมกรอบอร่อย
ใช่
ทานได้กับหลายอย่างเลย
ใช่แล้ว
ทั้งแกงส้ม
แล้วอะไรอีก
ข้าวต้ม
อ๋อแกงส้มข้าวต้มยำยำปลาสลิดก็อร่อยเออ
ยำ อืมอืม ผัดคะน้าขะแหนงอะไรก็ได้หมดเลย
อืม เดี๋ยวต้องเอาไปทอดกรอบก่อน
ไม่ได้ไม่ได้มั้ง
เนาะ อ้าว
ปัฒนาแขนงนี่โดนตำแน่
โดนตำเลยตำเหงือก
ตำเหงือกแน่นอน
เอากินเลยได้อีก
อืมเนี่ยแหละยำอร่อย
อืมใช่
กินกับข้าวต้มอร่อย
ยำปลาสลิด
ข้าวต้มข้าวสวยก็ได้
อืม
มีแต่เด็กๆคนแก่กินก็เลยต้องเอาก้างออกหมด
อืมก็ดีนะเอาก้างเอาก้างออก
แต่ก้างมันก็ทอดแล้วกรอบหมดนะ แต่ก้างใหญ่เราต้องทิ้ง
อันนี้ก็มาไกลเหมือนกันนะมาจากเอ่อบางบ่อใช่ไหม
ที่วันนั้นหนูไปเที่ยว
อ่าจังหวัด
ที่อาม่าบอกว่าไงนะบางบ่ออร่อยทุกเจ้าไหมคะ
บางบ่อ
ไม่
บางบางเจ้า
เป็นบางบ่อ เป็นบางบ่อ
บาง บางเจ้า
บางบ่อก็อร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อยเขาถึงชื่อบางบ่อไง
อืม อ๋อบางบ่ออร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อย
อ่า เออ
เก็ตไหมท่านผู้ชม
ไม่อร่อยทุกเจ้า
อืมเก็ตไหม
โอ้โห
เราจะไปทอดครั้งหนึ่ง
นี
อืม่ เอามาละทอดครั้งที่หนึ่ง
นี่ทอดครั้งที่สอง
เอาเหรออันนี้ก็อาม่าก็เอาลงลงมาทอดนะครับ รอบที่สองใช่ไหมครับรอบนี้
ใช่ รอบแรกต้องทอดทั้งตัว
ยังไม่ได้แล่
ใช่ อันนี้แล่เสร็จปุ๊บก็ รอบที่สอง
ต้องได้แบบนี้
อืมได้แบบนี้
ถึงจะทอด จะได้กรอบอร่อย
กรอบ
เอาไปยำก็ได้
ก็ก็ใช้เวลาพักหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวทอดเสร็จแล้ว ดูตอนต่อไปว่าเป็นยังไง
อ่ะ อ่ะ ดูตอนต่อไปนะครับ อ่านี่คือหลังจากที่
ไปแล้ว
อาม่ามาก่อนครับ หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนี่สีก็จะเป็นอย่างนี้
ทอดครั้งที่สองต้องทำแบบนี้
ใช่ครั้งที่สองทำแบบนี้
เอากระดูกแข็งๆออก อาตุ๊กตาชิมให้เขาดูเลย
อันนี้ด้วย
อืม
แกะแล้วก็ชิมให้เขาดู
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าอันนี้นอกรายการนะครับท่านผู้ชมอันนี้ คือไก่ทอดเดี๋ยวเราจะมาทานกับส้มตำ
Oh my god.
เอาแผนกชิม
เดี๋ยว
อันนี้คือ แหนกชิม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตุ๊กตาเขาจะชิม
กรอบกรอบมากเดี๋ยวก็จะจะแกะ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
ให้พี่หมีชิม
ให้ให้พิธีกรเนี่ยชิมก่อน
เอ้ย
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนทำไม
เอ้ย
เป็นไง
มันมันกรอบแล้วมันก็ร้อนนะป้อนท่านผู้ชมก่อนดีกว่า
อ่าป้อนป้อนป้อนอ้าม
อ้า ม
อ่ะ
อืม
อ่ะชิมเลย
อุ้ยหอม
เราอ่ะชิม
หอม
เป็นคนชิมไม่ใช่เหรอ เป็นไง
ขอ
รสชาติ
ขอข้าวเหนียวหน่อย
ข้าวเหนียวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกิน
เหนียวนะเหนียว
ข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวข้าวเหนียว อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม จัดการเอง
นี่ อันไหนเออของ
ไม่เคยได้ยินอ่ะ กินกับข้าวเหนียวไม่เคยได้ยิน
อืม
อร่อยมากค่ะ
นั่นเลยข้าวเหนียวก็กินส้มตำไม่ใช่เหรอ
อืม
นี่ลอง เป็นไง
ก็ไม่กินส้มตำเจ๊
อร่อย อร่อย มันเป็นเค็มนัว
ตรงไหนวะ อ่ะเป็นนั้นว่าเดี๋ยวอันนี้เราก็
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้
รู้จักสมัย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อาม่า
ค่ะ
และช่องหมีชาแนลวัน
ได้ แล้วก็คอยติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าอาม่าจะมีอาหารสูตรลับๆอะไรมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาม่าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เราติดตามกันมากๆนะคะ บ๊ายบาย